สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชื่อหนึ่ง ชื่อที่แฟนอาร์เซนอลทั่วโลกเริ่มพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เด็กอายุเพียง 15 ปี แต่ได้ลงเล่นทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาไม่ใช่แค่ wonderkid ธรรมดา แต่เป็นนักเตะที่กุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าพูดถึงด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าสำหรับเขาทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติฟุตบอล คือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด จากอะคาเดมีที่ขึ้นชื่อว่าหินที่สุดในอังกฤษ สู่สนามเอมิเรตสเตเดียม และเวทียุโรปในเวลาเพียงไม่กี่ปี เด็กคนนี้กำลังเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง และอาจกลายเป็นอัญมณีล้ำค่าชิ้นใหม่ของอาร์เซนอล วันนี้ช่องราชาฟุตบอล จะพาคุณเจาะลึกเส้นทางชีวิตพรสวรรค์ และอนาคตของ wonderkid คนนี้ไปพร้อมกัน จดชื่อเขาไว้ให้ดีค่ะ เพราะนี่คือชื่อที่แฟนอาร์เซนอลต้องจดจำ Max Dowman เขาเกิดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2009 ที่เมืองเชมส์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ Max Dowman เติบโตมาในครอบครัวที่รักอาร์เซนอล ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬาในบ้านหลังนี้ แต่มันคือความฝันที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็ก ก่อนจะเข้าสู่อะคาเดมีของอาร์เซนอล แม็กซ์เคยผ่านการฝึกฟุตบอลระดับเยาวชนกับบิลเลริเคทาวน์และที่นั่นเอง พรสวรรค์ของเขาก็เริ่มฉายแววอย่างชัดเจน ปี 2015 ในวัยเพียง 6 ขวบ อาร์เซนอลตัดสินใจดึงเด็กคนนี้เข้าสู่ระบบเยาวชนของสโมสร และตั้งแต่วินาทีนั้น เส้นทางของเขาก็ไม่เหมือนเด็กทั่วไปอีกต่อไป โค้ชในอะคาเดมีเล่าว่า แม็กซ์เป็นเด็กที่เข้าใจเกมเกินวัย เขาไม่เร่ง ไม่ตื่น และรู้เสมอว่าควรทำอะไรกับบอลในทุกจังหวะ ขณะที่เด็กคนอื่นพัฒนาทีละขั้น Max Dowman กลับก้าวกระโดด จนในวัยเพียง 13 ปี เขาได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณแรกของเด็กคนหนึ่ง ที่ถูกสร้างมาเพื่อเสื้อสีแดงและขาวของอาร์เซนอล เมื่ออายุยังไม่ถึง 14 ปี Max Dowman กำลังก้าวเข้าสู่ดินแดนที่เด็กส่วนใหญ่ยังไม่กล้าฝัน กันยายนปี 2024 เขาลงสนามในศึก UEFA Youth League ท่ามกลางคู่แข่งระดับทวีปยุโรป และในเกมนั้น Max Dowman ยิงประตูได้ทันที ประตูนั้นไม่ใช่แค่ช่วยทีม แต่มันทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์รายการนี้ จากวันนั้น ชื่อของเขาถูกพูดถึงไปทั่วยุโรป สื่อเริ่มตั้งคำถาม อะคาเดมีของอาร์เซนอลสร้างอะไรขึ้นมาอีกแล้ว ไม่นาน หลังจากนั้น ดาวแมนถูกส่งลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 2 อาเดล และกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่เคยลงสนามในรายการนี้ ในเดือนธันวาคม เขาเริ่มซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอล ทั้งที่อายุยังไม่ถึง 15 ปี สถิติต่างๆ ถูกทำลายทีละรายการ ราวกับว่าอายุไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับเด็กคนนี้ และในจังหวะนั้นเอง โลกฟุตบอลเริ่มตระหนักว่า Max Dowman ไม่ใช่แค่ wonderkid อีกหนึ่งคน แต่คือปรากฏการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของอาร์เซนอล ฤดูร้อนปี 2025 ช่วงเวลาที่ความฝันของเด็กวัย 15 ปี กลายเป็นความจริง Max Dowman ได้รับโอกาสลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลเป็นครั้งแรก ในเกมอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานที่ประเทศสิงคโปร์ เขาไม่แสดงอาการตื่นสนาม ไม่หลบบอล ไม่ซ่อนตัว แต่เล่นด้วยความมั่นใจ ราวกับเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่มานานหลายปี เพียง1 เดือนต่อมา ดาวแมนถูกส่งลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีก กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด อันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ในเกมนั้น เขาเรียกจุดโทษให้กับทีม และมีส่วนช่วยให้อาร์เซนอลคว้าชัยชนะอย่างขาดลอย ตุลาคม ปีเดียวกัน Max Dowman ถูกส่งลงเป็นตัวจริง ในศึกคาราบาวคัพ และกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุด ที่ได้ออกสตาร์ทให้สโมสรอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ากล่าวหลังเกมว่าสำหรับเขาทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติ เขาเล่นด้วยความกล้าและความมุ่งมั่น จากเด็กในอะคาเดมี สู่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม Max Dowman กำลังก้าวผ่านเส้นแบ่ง ระหว่างพรสวรรค์และนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่อาร์เซนอลเท่านั้น ที่มองเห็นคุณค่าของเด็กคนนี้ ทีมชาติอังกฤษ ก็กำลังจับตามอง Max Dowman อย่างใกล้ชิด ในปี 2024 เขาถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษรุ่น อายุไม่เกิน 16 ปี ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมอิงแลนด์ U17 อย่างรวดเร็ว ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ดาวแมนได้รับความไว้วางใจให้ลงเป็นตัวจริงทุกนัด ทั้งที่อายุยังน้อยกว่าผู้เล่นคนอื่นหลายปี ในเกมสำคัญกับสาธารณรัฐเช็ก เขายิงประตูเปิดเกม และช่วยพาอังกฤษคว้าชัยชนะอย่างยอดเยี่ยม ปี 2025 ชื่อของเขาถูกขยับขึ้นไปอีกขั้น กับการประเดิมสนามให้ทีมชาติอังกฤษ U19 และเพียงไม่นาน Max Dowman ก็สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์ทีมชาติอังกฤษรุ่นนี้ จากเด็กในอะคาเดมีสู่เวทีทีมชาติ Max Dowman กำลังกลายเป็นหนึ่งในแกนหลักของยุคทองใหม่ ของฟุตบอลอังกฤษ สิ่งที่ทำให้ Max Dowman แตกต่างจาก wonderkid คนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องอายุ แต่คือวิธีที่เขาเล่นฟุตบอล ดาวแมนสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งมิดฟิลด์ ตัวรุกหมายเลข 10 หรือขยับออกไปเล่นเป็นปีกด้านขวา เขาเป็นนักเตะถนัดเท้าขวา ที่มีการ control บอลเนียน เลี้ยงบอลในพื้นที่แคบได้ดี และกล้าเล่นกล้าลองในจังหวะสำคัญ จุดเด่นที่สุดของเขา คือวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล ดาวแมนมองเห็นช่องว่าง ก่อนที่แนวรับจะรู้ตัวเสียอีก ที่น่าสนใจคือ แม้อายุยังไม่ถึง 16 ปี เขากลับได้รับความไว้วางใจ ให้รับหน้าที่ลูกตั้งเตะ ทั้งลูกเตะมุมและฟรีคิก ในระดับเยาวชนของอาร์เซนอล โค้ชในอะคาเดมีของสโมสร ถึงกับนิยามเขาว่า นักเตะที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก และบางคนก็กล้าพูดออกมาตรงๆว่า เขาคือคาก้าคนต่อไป แน่นอน การเปรียบเทียบอาจเร็วเกินไป แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ Max Dowman ไม่ได้เล่นฟุตบอลแบบเด็ก เขาเล่นด้วยความคิด และจิตใจของนักเตะระดับสูง ตั้งแต่อายุยังน้อย แม้พรสวรรค์ของ Max Dowman จะโดดเด่นเกินวัย แต่เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ การก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย หมายถึงแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากสื่อแฟนบอล และความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ลงสนาม ด้วยอายุเพียง 15 ปี ดาวแมนยังอยู่ภายใต้กฎคุ้มครองนักเตะเยาวชนของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เขาจำเป็นต้องมีผู้ดูแลตลอดเวลา และยังไม่สามารถใช้ห้องแต่งตัวหลักของทีมชุดใหญ่ได้ ในสนาม ร่างกายของเขายังต้องพัฒนาอีกมาก การปะทะกับผู้เล่นระดับพรีเมียร์ลีก คือบททดสอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อาร์เซนอลจึงเลือกเส้นทางที่ระมัดระวัง ไม่เร่งใช้งาน ไม่เร่งปั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ แต่ค่อยๆวางแผนการเติบโตอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เพราะสโมสรเชื่อว่า พรสวรรค์ระดับนี้ต้องได้รับการปกป้อง ไม่แพ้การพัฒนา และหากทุกอย่างเป็นไปตามแผน ความอดทนในวันนี้อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ Max Dowman เปล่งประกายในระดับสูงสุดของโลกฟุตบอลในวันข้างหน้า Max Dowman ไม่ใช่แค่ wonderkid ที่ถูกพูดถึงชั่วคราว เขาคือผลผลิตจากอะคาเดมีของอาร์เซนอลที่สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญในการให้โอกาส และวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสร ในวัยเพียง 15 ปี เขาผ่านทั้งพรีเมียร์ลีก ฟุตบอลถ้วยในประเทศ เวทียุโรป และทีมชาติอังกฤษมาแล้ว แน่นอนว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ยังมีบททดสอบอีกมาก และไม่มีใครสามารถการันตีอนาคตได้ แต่สิ่งที่ Max Dowman มีอยู่ในวันนี้ คือพรสวรรค์ ทัศนคติที่ถูกต้อง และสโมสรที่พร้อมจะเดินไปกับเขาอย่างอดทน บางที เขาอาจไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคาก้าคนต่อไป เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพราะถ้าได้รับโอกาสอย่างเหมาะสม Max Dowman อาจสร้างเส้นทางของตัวเอง และกลายเป็นชื่อสำคัญในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอล ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ นี่คือช่องราชาฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของฟุตบอลระดับโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ